สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงเทพ
มาอยู่กับ Smart Focus นะคะ วันนี้อยู่กับพี่กรณ์ค่ะ ดรการันสุธารมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแชร์
ผู้บริหารหนุ่มมากความสามารถ ดรกร หรือดรกรานสุทธารม ผู้จัดการฝ่ายบริหารและการตลาดโรงแรมรอยัลไดมอนด์เพชรบุรี ดีกรีปริญญาเอกปรัชญาดุษฎีบัณฑิต และวันนี้ครับ ดรกรจะมาร่วมโฟกัสให้กับเราครับ
ค่ะ เห็นบอกว่าช่วงนี้นี่ภารกิจเยอะแยะมากมาย มีกิจกรรมเยอะเลย
ครับ
ค่ะ ล่าสุดนี้อะไรบ้างคะ
เอ่อนอกจากให้การต้อนรับแขกที่มาเที่ยวในโรงแรมรอยัลไดมอนด์แล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็เพลินไปช่วยครับก็ไปช่วยของมูลนิธิสัมมาชีพ
ค่ะ
ซึ่งท่านอาจารย์หมอประเวศวสีเป็นประธานอยู่
อ๋อค่ะ
ซึ่งกำลังจะมีกิจกรรมดีๆครับก็คือกิจกรรมอนุรักษ์ประมงชายฝั่งนะครับโดยใช้รถเมล์
อืม ค่ะ อ๋อ
มาสร้างเป็นปะการังเทียม
ค่ะ โอ้ใช้ทั้งคันเลย
ใช่ครับท่านี้ได้รับความอนุเคราะห์จากขสมกนะครับอนุรักษ์อนุเคราะห์รถเมล์มาให้เรา
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ ก็จะเริ่มวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมครับคุณคุณแล้วก็จะมีการขบวนเคลื่อนมาจากกรุงเทพแล้วก็ไปที่ชุมพร
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็สามารถร่วมกันได้
ใช่ครับ
งานการกุศลครั้งนี้ แล้วก็ไปเที่ยวไปตากอากาศที่ชุมพรกัน
ครับ ครับ
แล้วก็ไปทำความดีกับการสร้างปะการังเทียมใต้ท้องทะเลด้วย
ใช่ครับอืม
อาจจะฝากบอกขสมกนิดนึงขอเป็นรถเมล์สายแปดได้ไหมคะ
ทำไมล่ะครับ
<laughs> มีปัญหาเยอะจะได้เอาไปลงทะเลเลย
อ๋อ
จะได้สร้างประโยชน์
คงระบุคงระบุไม่ได้นะครับ
<laughs> ระบุไม่ได้นะคะ ก็เป็นกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นจริงๆมีหลากหลายเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้ถูกไหมคะ
ครับ ได้ครับเอ่อเข้าไป Facebook ของมูลนิธิสัมมาชีพก็ได้
อ่า
พิมพ์คำว่ามูลนิธิสัมมาชีพอะครับก็จะเห็นกิจกรรมดีๆเรื่องของเอ่อเพื่อสังคมต่างๆมากมายทีเดียวครับ
ค่ะ ค่ะนะคะก็พี่กรณ์มักจะมาแต่ละครั้งนี่มีกิจกรรมดีๆสม่ำเสมอเลย
อือฮึ ครับ
นะคะด้วยของโรงแรมเองหรือว่ากิจกรรมที่ดูแลรับผิดชอบอยู่ด้วยของ Biz Club อะไรก็เยอะแยะมากมาย
ครับ
นะคะอย่างวันนี้แขกรับเชิญของเราเป็นเธอเป็นผู้หญิงเก่งคนหนึ่งนะคะแต่จริงๆครอบครัวทางบ้านเองมีธุรกิจอยู่แล้วรวมทั้งครอบครัวทางบ้านของสามีก็มีธุรกิจทางด้านอสังหาริมทรัพย์
อืม ครับ อืม
แต่เราเข้าใจว่าเธอน่าจะบริหารงานทางด้านอสังหาริมทรัพย์
อืม
แต่ปรากฏไม่ใช่ เธอทำงานอย่างที่เธอรัก อย่างที่เธอชอบ เป็นเรื่องราวของแฟชั่นนั่นเองค่ะ เป็นผ้าพันคอโซอิสคราฟ
แพทย์หญิงโสภา พิมพ์สิริพานิช กรรมการผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัด เอส ซี แอล Innovation หรือ Zoey Scarf ผู้ที่มีความสนใจและชื่นชอบในการสะสมผ้าพันคอจำนวนมาก จึงคิดผันตัวมาทำธุรกิจผลิตผ้าพันคอในแบบของตัวเอง จนเขาสามารถขยายตลาดได้กว้างไกลและเป็นที่รู้จัก เส้นทางสู่ความสำเร็จของเขาจะเป็นเช่นใด วันนี้เราจะมาร่วมโฟกัสไปพร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เภสัชกรหญิงโสภาพิมพ์สิริพานิชนะคะ กรรมการผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัด เอส ซี แอล Innovation
ใช่ค่ะ
อืม
นี่อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันบ้าง
อืม
นะคะเดี๋ยวเภสัชกรหญิงเห็นไหมคะโปรไฟล์ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเภสัช
อืม อืมใช่ครับ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงคือจบมาทางด้านเภสัชโดยตรงเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ โสก็จบเภสัชมาโดยตรงค่ะ
ค่ะ
ที่บ้านก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาค่ะ
ค่ะ
แต่พอหลังจากแต่งงานนะคะเราก็มาคลุกคลีพอดีว่าทางบ้านสามีก็ทำอสังหากับ
ค่ะ ค่ะ
ธุรกิจเหล็ก
อืมค่ะ
ค่ะแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นทางอสังหาริมทรัพย์กับเหล็ก
อืม
ค่ะเป็น
ค่ะ
อืม
คอนโดมิเนียมเป็นบ้านจัดสรร
ใช่ค่ะ เป็นโครงการของเอ่อธนาพัฒน์
ค่ะ
Property ค่ะ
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 อืม
อยู่ส่วนใหญ่โครงการจะขึ้นแถวพระรามสาม
ครับ
ใช่ค่ะแต่ที่จะเห็นหลักๆก็เป็นอาคารเล่าเป้งง้วนเป็นตึกออฟฟิศสำนักงานให้เช่าริมถนนวิภาวดี
อ่า ค่ะ อ่าค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็โครงการต่างๆคือดูดูรูปแบบของธุรกิจทางด้านบ้านสามีเนี่ยน่าจะมีภาระหน้าที่ให้คุณโสได้รับผิดชอบ
ครับ อืม อืม
เยอะอยู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะโสก็จะดูแลในส่วนของโรงรีดเหล็กค่ะเราอยู่ในโรงเหล็กเราก็แต่งมากลายเป็นหญิงเหล็กทันทีเลยค่ะ
ค่ะ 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 <laughs> เข้าไหมคะเข้ากันเหล็กไหมคะพี่กรณ์
ดู contrast กันเยอะมาก
<laughs> จากเภสัชกรมาเป็นหญิงเหล็กอะนะคะ
นั่น
ค่ะ
ครับอืม
น่ะสิแล้วงานเภสัชก็ไม่ได้ทำถูกไหมคะ
ตอนนี้ไม่ได้ทำค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะแต่ว่าชื่นชอบอยู่แล้วกับทางด้านยาหรือเปล่าตอนเลือกเรียน
อืม
ตอนเลือกเรียนจริงๆที่บ้านเนี่ยก่อนที่จะทำอสังหาริมทรัพย์เราเป็นร้านขายส่งยา
ค่ะ อ๋
ครับ
ค่ะ
อ
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเราขายยามาตั้งแต่เกิดเลยอ่าค่ะเราก็เลยสนใจ
ค่ะ
อืม
ว่าโอเคแหละธุรกิจยาเนี่ยมาจิ้นสูงอ่าได้
อ่า
อ่าครับอืม
ช่วยเหลือคน
ค่ะ
อ่าเราก็เติบโตมาแล้วก็ปลูกฝังมาว่าโอเคโตขึ้นเราจะต้องเรียนเภสัชให้ได้
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็เรียนได้จริง
อืม
เรียนได้จริงๆค่ะ
ๆแต่ปรากฏว่าชีวิตเปลี่ยนหลังแต่งงาน
ใช่ค่ะ
<laughs> นะคะแต่เผอิญมาจับงานทางด้านที่ชอบคืองานด้านแฟชั่น
<laughs> ใช่ค่ะ
ค่ะเป็นผ้าพันคอ
ค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็เริ่มมาจากตัวโสเนี่ยค่ะเป็นคนที่ชอบงานศิลปะ
ครับ
ค่ะ
มากๆเลย เวลาไปเจองานศิลปะภาพวาดสวยๆหรือสีสวยๆเนี่ย
อืม
ก็จะถ่ายรูปเก็บเอาไว้ เราก็มานั่งดูรูปที่เราเก็บไว้เราอยากจะเอามาทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ
อืมครับ
อืมค่ะ
ค่ะ แล้วมีอยู่วันหนึ่งเปิดตู้เสื้อผ้าออกมา เห็นว่าโอ้โหเรามีผ้าพันคอเยอะเหมือนกันนะ
อ่า
เราก็ชอบผ้าพันคอนะ
ค่ะ
แต่เราดูลวดลายที่อยู่บนผ้าพันคอของเราเนี่ยค่ะ
ครับ
อ่า
มันก็ยังไม่ใช่ลายที่เราถูกใจจริงๆค่ะ
อืม
อืม
เราก็เลยปิ๊งขึ้นมาทันทีเลยตอนนั้นว่าโอเค เห็นช่องทางละ
อืม
เราอยากจะทำผ้าพันคอที่เป็นลวดลายที่เราชอบสีสันที่เราชอบก็เลย
อืม ครับ
ค่ะ
อืม
เกิดเป็นไอเดียตอนนั้นมาเลยค่ะ
อืมแล้วเริ่มยังไงครับกับการที่ว่าการที่จะเป็นผ้าพันคอหนึ่งผืนได้เนี่ยมันต้อง
ค่ะ
อืม
ประกอบด้วย
หลายสิ่ง
อะไรเส้น
ใช่
เรื่อง
เออ
ค่ะ
ของ เอ่อ เส้นใยเรื่องของโรงงานที่ผลิต
อืม อืม
ค่ะ
เราไปจัดหาสิ่งเหล่านี้ตระเตรียมได้ไง หาข้อมูลยังไงครับ
ค่ะพอหลังที่หลังจากที่โสปิ๊งไอเดียขึ้นมาเลย
อืม
ค่ะ
เช้าวันรุ่งขึ้นคือเป็นคนคิดปุ๊บทำปั๊บ
โอ้โห ค่ะ
อืมครับ
หาข้อมูลทันทีเลยค่ะ
ครับ
พอดีว่าโสมีเพื่อนนะคะที่เขาทำโรงงานทางด้านนี้อยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
ยกสายเลยค่ะบอกอ๋อพี่คะแล้วก็สอบถามข้อมูลเพราะว่าเขาทำให้พวกแบรนด์เนมดังๆในไทยอยู่แล้วค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะแล้วเราก็เริ่มศึกษาเรื่องเนื้อผ้าต่างๆ
อืม ครับอืม
เรื่องคุณภาพของสี
อืมค่ะ
เรื่องของโรงเย็บ
ครับ
ค่ะที่สำคัญเราก็ต้องหา graphic designer ที่เขามีฝีมือด้วย
อืม
ค่ะ
ค่ะโสก็ทำการคัดเลือกทุกอย่างที่ดีที่สุดเพราะ
อืม
ค่ะ
ว่าเราทำด้วยใจอะค่ะ
อ
อา
ค่ะเราใช้
า
ครับ
ผ้าเกรดที่ดีที่สุดค่ะเราใช้โรงโรงพิมพ์ที่มีมาตรฐานค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็ใช้สีที่แบบซักแล้วไม่ซีดไม่ตกไม่จาง
ค่ะ ค่ะ
โรงเย็บเนี่ยหายากมากเลยเชื่อไหมคะเพราะว่าจะไม่เหมือนการเย็บเสื้อผ้าทั่วไปเพราะว่าผ้าที่โสใช้เนี่ยเป็นผ้าที่นุ่มมากแล้วก็
อืม ครับ
ค่ะ
อืม
มันย่นย่นง่ายอา
แบบบาง อ่าค่ะการที่จะพับริมเนี่ยให้ได้ตรงเนี่ยค่ะซึ่งผ้าพันคอเนี่ยเป็น
อา
square ใช่ไหมคะเป็นสี่เหลี่ยม
ค่ะ
ครับ
ถ้าเบี้ยวนิดนึงเนี่ยลูกค้ารู้นะคะ
อื
อืมจริง
ค่ะมัน
ม
อันนี้เห็นได้
มันไม่ง่ายเลยค่ะ
เพราะเวลาผู้หญิงเลือกของนี่โอ้โฮทุกอนูทุกรายละเอียดเลยนะ
อืม
ใช่ค่ะ
ตะเข็บเดียวที่ปิ้นออกมานี่เราไม่เอาแล้ว
อืม
ไม่ได้เลย
ครับ
ไม่ได้เลย
ใช่ค่ะผู้หญิงจะเป็นอย่างนั้นค่ะ
จากวันนั้นที่เริ่มปิ๊งไอเดียว่าฉันจะทำผ้าพันคอวันที่เปิดตู้เสื้อผ้านี่ย้อนกลับไปนานหรือยังคะ
เออ
ก็ประมาณหนึ่งปีสองเดือนได้ไหมคะหนึ่งปีสอง
โอ้โฮมีสองเดือนเป็นเศษให้เรา
อืม นี่
ค่ะค่ะประมาณหนึ่งปี
ด้วย ค่ะ
โอ้โฮแสดงว่าธุรกิจนี้เพิ่งเริ่มได้ปีกว่า
ค่ะ
ๆ เองนะเนี่ยครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
อาแล้วเราหาข้อมูลนานไหมคะที่คุณโสไปหาโรงผลิตต่าง
อืม อืม
สองเดือนค่ะโสจำได้ว่าช่วงนั้นเป็นช่วงคริสต์มาส
ๆอา อา
อ่าที่โสแบบปิ๊งขึ้นมา
อา
ค่ะ
แล้วโสก็เริ่มขายวันที่สิบสี่กุมภา
ครับ
คือ
อ๋อ
เริ่มโปรโมทเลย
ค่ะ
ค่ะโดยโสเริ่มเนี่ยจากช่องทางแรกคือ Facebook
ค่ะ
เป็นช่องทางที่นิยมมากค่ะ
อืม ผมกดไลก์ไปแล้วครับเมื่อคืน
อืม
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับอืม
<laughs> ค่ะ
ติดตามแน่นอน
ค่ะ ก็คือว่าเริ่มโพสต์รูปก็เปิดปฏิทินจีนที่บ้านเป็นคน
ครับ
อ
จีนว่าอ๋อเนี่ย
อ๋อวันไหนวัน
า
ชิวสี่ชิวห้าอะไรเงี้ย
ดี เออ
เออ
ได้ละวันเนี้ยแหละโพสต์รูปเลยรูปแรก
ค่ะ
เออ
เออ
ปรากฏว่า feedback ดีเกินคาด
เป็นไงครับ
ยังไงคะตอบรับยัง
อืม
ค่ะ
ไงคะ
ก็คือว่ามีคนเข้ามาสั่งซื้อสั่งจองเยอะมากเราเราผลิตไม่ทันเพราะ
โอ้โฮ
อืม
ตอนแรกเราไม่รู้ว่าเราจะต้องสต็อกของมากน้อยแค่ไหน
ครับ
ค่ะ
คือโสสะสมคอลเลกชันได้ประมาณหนึ่งแล้วโสก็อ่ะโพสต์ออกมา
อืม
ค่ะก็
อืม
เริ่มแรกก็จะมีเพื่อนๆกันอะไรอย่างนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
พอ feedback ดีเกินคาดแล้วเนี่ยเราก็เอาละเอาจริงละเอาจริงเอาจังเราผลิตแล้วเราก็คิดออกแบบลายมาพอลูกค้าเยอะๆอะค่ะ
ครับ
อืม
ตอนนี้เราก็มี ทั้งวางบนห้างสรรพสินค้าชั้นนำแล้วก็
อื
อืม
ส่งออกต่างประเทศด้วย
ม
ว้า
โอ้โห
ว
ค่ะ
ไปไวมาก
ไปไวมากค่ะ
เดี๋ยวจะถามถามจุดเด่นของ Zoey Scarf ก่อน มุมคุณโสคิดว่ามันแตกต่างจากท้องตลาดยังไงบ้าง
ถ้าเกิดพูดถึงโซอี้สคาฟแบรนด์ผ้าพันคอเราเห็นเยอะใช่ไหมคะ
ใช
ครับ
ค่ะโซอี้สคาฟเนี่ยเด่นเรื่องคุณภาพแล้วก็สีสันลวดลาย
่
อือ
ค่ะ
อืม
หือ
คุณภาพอย่างที่โสบอกโสใช้ผ้าที่ดีที่สุด
อืม เขาเรียกว่าผ้าอะไรคะ มีมีคำเรียกของเขาไหมคะ
ค่ะตัวนี้คือ silk satin ค่ะ
อ่
อ
โสก็จะมีผ้าอยู่
า
ืม
สองสาม ตัวที่ใช้มี silk satin silk velvet นะคะแล้วก็
ค่ะ อืม
silk chiffon
อ
เยือกเป็นไหมเลืย
ค่ะ
มครับ
ใช่ค่ะ
อืม ค่ะนุ่ม
ค่ะแล้วก็ใช้ผ้าที่ดีที่สุดเลยค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ใช้สีที่มีคุณภาพซักไม่ซีดไม่ตกไม่จางนะคะโรงเย็บที่ดีแล้วก็packaging
ค่ะ
เนี้ยเพราะว่า
ค่ะ
ตัวผ้าพันคอเนี่ยมันมีมันมีที่โสทำธุรกิจมาแล้วรู้เลยว่ามันไปได้เพราะว่านอกจากลูกค้าที่ซื้อไปใช้เองเขาใช้แล้วชอบประทับใจเนี่ยค่ะเขาซื้อไปเป็นของขวัญของฝากของที่
อืม
อ่าได้ทุก
ระลึก
ครับ
เทศกาลด้วย
ใช่ค่ะมัน
อืม
อืม
ทำให้ธุรกิจเนี่ยต่อยอดไปได้ไกล
ค่ะ
ค่ะอันนี้คือเกินความคาดหมายค่ะ
อืม
ค่ะ
ลูกค้าโสแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่กลับมาซื้อซ้ำอันนี้จริงๆเลยนะคะทุกคนแบบซื้อแล้วจะกลับมาซื้อซ้ำ
ค่ะ
ใช้เองใช้เองแจกเพื่อนแจกเจ้านายให้
อืม
ค่ะ
ลูกน้องหรือว่าบางบริษัทก็ทำเป็นของพรีเมียมแจกลูกค้าด้วย
อื
ค่ะ
อืม คือมันมีหลายช่องทาง
ม
ใช่ค่ะ
ครับ
มี signature สำหรับ Zoey Scarf ไหมถ้าเราดูแบรนด์ high-end ต่างๆ เขาจะมี signature ของเขา
ค่ะ
ดูปุ๊บรู้เลยว่าเป็นแบรนด์อะไร อย่างของ Zoey Scarf มีไหม
โซอี้สคาฟมันเป็นเรื่องที่สองที่โสจะพูดเลยค่ะจุดเด่นนอกจากคุณภาพแล้วก็คือสีสันและลวดลาย
อ่า
อืม
อ่าถ้าเห็นโซอี้สคาฟเนี่ยจะเห็นว่าเราใช้สีสันที่สดใสแล้วก็ลวดลายที่มี
อืม
detail
ดูปุ๊บรู้เลย
รู้เลยค่ะเราจะไม่มีลายแบบเอามาปะติดเอามาปะติดเล็กๆน้อยๆเพราะว่าลายแต่ละลายคอลเลกชันเราออกมาเนี่ยอัดแน่นเต็มที่
อ่า ค่ะ
คุ้ม
อืม
สวยสีสันสดใสแน่นอนค่ะ
<laughs> ค่ะคือลายมีมีลายออกมา
อืม
คือความถี่ในการออกลายในแต่ละครั้ง
ค่ะโสทำออกมาทุกเดือนค่ะเดือนละคอลเลกชัน
ครับ
ค่ะเพราะว่าตอนแรก
อืม
อืม
ก็วางความถี่เอาไว้เอ๊ะจะออกสองเดือนไหมอะไรเงี้ยค่ะแต่ลูกค้า request มาบอกไม่ได้อยากจะซื้อลายใหม่แล้วมีลูกค้า
อืม
อืม
หลายท่านมากเลยเก็บสะสมทุกคอลเลกชัน
อืมค่ะ
ค่ะ
อืม
จริงๆพี่กรณ์พี่กรณ์เป็นผู้ชายเนาะ
อืม
พอมาฟังเรื่องแฟชั่นของผู้หญิงเนี่ย
ครับ
เอาถามใจพี่กรณ์ดีกว่า ในฐานะของผู้ชายเองถ้าเห็นแฟชั่นของผู้หญิงแบบเนี้ย คิดว่ามีตรงความน่าสนใจมันอยู่ตรงไหน
เมื่อกี้ก่อนเข้ามาในห้องอัดก็รู้สึกได้แอบเห็นแล้ว
ฮะ อ่า
ผมรู้สึกว่ามันสีสันมันก็สะดุดตาจริงๆนะ
อ่า
แล้วก็ลวดลายมันก็ดูแปลกๆ
หวานหวาน
ก็คือดูเหมือนมีความเป็นศิลปะอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
ดูแล้วมันมันมากกว่าผ้าผ้าพันคอปกติอะไรเงี้ยเออ
อ่า ค่ะ
อืม
เราเคยไปญี่ปุ่นไปเจอผ้าพันคอหลายที่นะ แต่พอมาเปรียบเทียบที่นี่มันเหมือนมันมันมีดีไซน์ครับมันมีดีไซน์มีความกิ๊บเก๋เท่
ค่ะ อ่า มีเอกลักษณ์ไหมดูดูแล้วแยกออกไหมคะว่าแบบเอ๊ะมันน่าจะเป็นแบรนด์โซอี้สครับ
ผสมผสมอย่างนั้น อืม ดูว่ามัน อันนี้ผมยังไม่ยังไม่สามารถแยกได้ว่าเป็นอะไรแต่รู้สึกว่ามันพิเศษกว่า
เออ เออ
กว่าผ้าพันคอทั่วไปอา
ค่ะ
ครับ
อย่าง
พรีเมียม
พรีเมียมนี่
ใช่ค่ะ
อืม
เห็นชอบศิลปะเกิดมาตั้งแต่แรกว่าชอบศิลปะทีนี้เวลาดีไซน์เราใช้งานศิลปะที่เคยมีอยู่แล้วแล้วไปซื้อลายเส้นมาหรือว่าเราออกแบบใหม่อะคะ
ค่ะ มันเป็น inspiration ของเราเองเลยค่ะ
อืม
เราออกแบบใหม่ เราคิดออกมาว่า โอเค
โดยคุณโสเลย
ใช่ค่ะ โสคิดออกมาแล้วก็จะวาดมือนะคะ
อืม อ๋อเจ๋งอะ
แล้วก็ ถ่ายทอดให้ graphic designer เนี่ยค่ะให้เขา
ค่ะ
อืม
รู้ว่า เออ เราต้องการอย่างนี้นะ อย่างเช่น คอลเลกชันนี้เราอยากได้เป็นแบบสไตล์โมร็อกโก เป็นแบบกระเบื้องดินเผาโมร็อกโก
ครับ
อ่
นะ
อื
า
โดยแบบอยากให้เป็นเรื่องราวที่แบบมีนกยูงอยู่อยู่ด้วย
ม อื
เพราะว่านกยูงเป็นสัตว์ที่แบบสวยและสง่าอะไรเงี้ยค่ะ
ม
อย่างคอลเลกชันก็จะออก คอลเลกชันนั้นก็ออกมาเป็น peacock โมร็อกโก
อืม
อ่าค่ะคือออกมา
ค่ะ ค่ะ
อืม
จากแรงบันดาลใจส่วนตัว passion ส่วนตัวเลยแล้วก็ไปบอกให้คนที่ทำงานศิลปะทำให้
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะเราไปขึ้นงานคอมไม่เป็น เราทำ Illustrator ไม่เป็นนะคะ
อื
แล้วก็ต้อง
เออ
ม
ถ่ายทอด แล้วก็แบบมีการแก้ไขหลายรอบกว่าจะออกมาเป็นแต่ละคอลเลกชัน
โอ้
ค่ะ
เออเอาเป็นลายเฉพาะเนาะ
มาจากอืม
ถ้าอย่างนั้นแล้วอย่างนี้เราเราเขาเรียกว่าทำลิขสิทธิ์อะไรเกี่ยวกับลายเราไหมคะ
ค่ะ โจทย์ค่ะ ลายของโสนี้จดลิขสิทธิ์ทุกลาย
ทุกลายอืม
ค่ะ เพราะว่า
อืม
เดี๋ยวนี้มีการลอกเลียนแบบเยอะเนาะ
ก๊อปเยอะ
ใช่
ค่ะ
อืมค่ะ
เราก็แบบน้ำพักน้ำแรงเรานะค่ะ
อืม
เราก็ต้องจดเอาไว้ค่ะ
ค่ะ
แต่ก็แต่แต่ละคอลเลกชันเนี้ยออกมากี่ผืนพอ
มีมีแบบว่า
เออมี
อ่า
limited ไหมคะ
จำนวนไหมครับอืม
อ่า ค่ะ คือแต่ละคอลเลกชันของโสนะคะ
บางที่ก็จำกัด
แต่ละคอลเลกชันก็จะมีหลายสี
อืม
ค่ะ บางคอลเลกชันมีสองสี สามสี สี่สี แล้วแต่ละคอลเลกชันไปค่ะ
อืม
แล้วก็บางคอลเลกชันก็เป็น limited edition
อืมค่ะ
ค่ะ เพราะว่าเราก็อยากให้ลูกค้าเราเนี่ยได้ใช้เป็นคนพิเศษ
อืม
นี
เป็นพิเศษเดินใส่ไม่ซ้ำ
่ ค่ะจำกัดจำกัดผืนอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็ออกมาเรื่อยๆแล้วแต่ season
ค่ะ
อ่าแล้วแต่ลวดลายด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะก็เรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของธุรกิจที่มาจากความรักจริงๆ
อืม อืม
ค่ะ
ทีนี้ทางทางครอบครัวเองทั้งทางบ้านแล้วก็ทางครอบครัวสามีมองกับธุรกิจตรงนี้ของเรายังไงบ้างคะตอนเราเริ่มทำเมื่อปีก่อน
ค่ะ แหม <laughs> บอกตามตรงเลยนะคะว่าสเกลของที่บ้านเนี่ยค่อนข้างใหญ่
ใช่
ค่ะ เป็นธุรกิจที่ค่อนข้างใหญ่ เราเป็นโรงงานรีดเหล็กค่ะ
ครับ
แล้วก็ทำอสังหาสเกลค่อนข้างใหญ่เลย
อืม
เอ่อ แล้วเรามาทำจับ จับธุรกิจผ้าพันคอเล็กๆเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เราก็ไม่กล้าบอกเขา เราแอบทำก่อน
อืม อ่า
อ่า เราไม่กล้าบอกทางบ้านค่ะ
อืม
จนทำถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ย เราถึงบอก เพราะเรารู้ว่า เอ่อ ฝ่ายคุณพ่อเองเนี่ยต้องบอกว่า
อืม
แหมเราเอาเวลามาทำตรงเนี้ย เอาเวลาที่ทำตรงเนี้ยไปอุดรอยรั่วของธุรกิจเนี่ยมันมหาศาลกว่า
อืม อืม อ่
อ่า
ค่ะ
าส่วนใหญ่คิดอย่างนี้นะฮะ
ซึ่ง
เออ
ใช่ค่ะ
ใช่
แต่ว่าเราใช้เวลาตรงเนี้ยไม่ได้ใช้เวลาเยอะ เราใช้
อืม
อืม
เวลาทุ่มเทให้กับเขานอกเหนือเวลางานได้
อ่
ครับ
อ่าค่ะ
า
อ่า
ค่ะเหมือนช่วง relax ของเราเนาะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราทำจากใจ
เออ
เสร็จปุ๊บเนี่ยพอเรา success ระดับหนึ่งแล้วเนี่ย เราพาท่านไปดู
นี่
เออ
อืม
<laughs>
เชื่อไหมคะท่านประทับใจมากเขาปลื้มอะค่ะประทับใจเขา
ค่ะ
อืม
บอกเขาก็บอกว่าเออปลื้มใจที่เห็นว่าเราชอบแล้วเราทำแล้วเราประสบความสำเร็จ
อืม อืม
ค่ะ
อืม
ค่ะก็
โอ้โฮยอดเยี่ยมเลยอืม
เป็นเทคนิคนึงเนาะคือทำแอบทำก่อนทำทำทำ
ค่ะ
มีวิธีการ
แอบทำ
แอบทำก่อนแล้วถ้า
อืม
ค่ะ
สำเร็จเราค่อยพาไปถ้าล้มเหลวก็หายไป
ใช่ค่ะ
<chuckles>
วันนั้นที่พาท่านไปค่ะไปที่งาน Big and Beach ค่ะก็
อ่า
อา
เป็นงานแสดงมหกรรมสินค้าระดับชาตินะคะก็ต่าง
ค่ะ
ครับ
ประเทศค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
วันนั้นตัดสินใจเลยตื่นเช้ามานั่งทานข้าวบอก
อืม
ป๊าป๊าโสแบบมีธุรกิจหนึ่งจะให้ป๊าป๊าพาไปดูเป็นธุรกิจที่โสทำมาเนี่ยประมาณหนึ่งปี
อืม
อืม
เขาก็แต่งตัวเลยอ่ะไปสิอ่าเขาจะ
อืม
อืม
ไม่ถามเยอะนะคะแต่ไปถึงแล้วรู้ไหมคะท่านยืนอยู่ตรงนั้นอะทั้งวันเลยไม่ได้ยืนอยู่ในร้านเรานะคะ
ค่ะ เออเออ เออ
ยืนอยู่ร้านข้างๆร้านใกล้เคียงแล้วก็ไปพูดคุยกับร้านใกล้เคียงเนี่ยเนี่ย
อืม
ของลูกสาว
อืม
ลูกสาวประทับใจเขาขยันรู้ไหมเขาแอบทำไม่ได้บอกอะไรค่ะ
อืมปลื้มปลื้ม
งานมีห้าวัน
ครับอืม
ท่านไปยืนดูเราเนี่ยสามวัน
อ
เออ
อ๋อื
ม
โอ้ย
ถึงจะเป็น weekday ท่านก็แบบมาหลังเลิกงานเนี่ยเพราะ
โอ้โฮ
ค่ะ
งานเขาจะปิดดึกไงคะ
อื
ค่ะ
ม
อ่าหลังเลิกงานท่านก็มาละยืนดูยืนดูค่ะ
เออ เออเออเป็นความภูมิใจืเนาะ
อ ม
ค่ะเราก็มีกำลังใจท่านก็ support เต็มที่ค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
นี่ถึงว่าปีกับอีกสองเดือนความสำเร็จของอิสคามีให้เห็นแล้วอย่างน้อยก็ได้รับการไว้วางใจแล้วก็การยอมรับจากครอบครัวด้วย
ครับ อืม
ค่ะ
ช่วงหน้ามาโฟกัสลงลึกเจาะลึกนิดนึงว่าทำยังไงให้โซอี้สครับได้รับการยอมรับนอกจากสีสันลวดลายคุณภาพของผ้าการตลาดล่ะเพราะว่าการแข่งขันเยอะมากๆเลยทำยังไงให้โซอี้สครับอยู่ในใจของลูกค้าหลายๆท่านนะคะครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาค่ะ
อืม
สำหรับช่วงหน้าห้ามพลาด
แต่นอกจากกระบวนการผลิตแล้วเนี่ยกระบวนการตลาดก็น่าสนใจไม่แพ้กัน
อ่าใช่
ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งปีเศษๆนั่นเองสามารถที่ทำให้ตลาดยอมรับได้ขนาดนี้
อืม
มี
เทคนิค
เทคนิคยังไงบ้างครับ
จะไปออก exhibition คือมีความมั่นใจส่วนหนึ่งคือมาจากการขึ้นห้างอยู่แล้ว การเข้าห้างของเราตัดสินใจยังไงคะ คือเรามีการวัดไหมเพราะว่าโอเคอะพูดภาษาง่ายๆคือมันก็แพงอยู่กับการนำนำ
ค่ะ
product ของเราไปขึ้นห้าง
ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วปีกว่าๆปีเศษๆเอง
ค่ะ
ตอนนั้นคิดยังไงคะ
ช่วงเริ่มต้นเนี่ยมันก็เป็นช่วงที่ศึกษาผลิต
อืม
อืม
ออกมามันยังไม่โดนใจเราเราก็ต้องเข้าไปแก้ไขมีอยู่ครั้งหนึ่ง
อืม
ครับ
โสจะคลอดลูกละพรุ่งนี้คลอดลูก
อ่า ฮะ
อ่า
อืม
วันนี้ก็ยังอยู่ที่โรงงานอยู่